สวัสดีค่ะ แม่ก้อยค่ะ ในกินกับก้อยนะคะ วันนี้แม่ก้อยจะพาเพื่อนๆมาทดลองชิมค่ะ น้ำขิงสองยี่ห้อนะคะ มาเปรียบเทียบกันดู เพราะว่าจากคลิปที่แล้วนะคะ แม่ก้อยลองชิมวิตอะเดย์ขิงนะคะ สกัดแล้วก็ตัวนี้เป็นคูคูเฟรชนะคะ เครื่องดื่มขิงผสมน้ำผึ้งมะนาวนะคะ เป็นรสชาติคล้ายๆกันเนาะก็คือจากคลิปที่แล้วเราก็เลยจะมาเปรียบเทียบกันว่าระหว่างสองรสชาติเนี่ยตัวแม่ก้อยเองเนี่ยชอบรสชาติไหนมากกว่ากันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ก่อนจะไปดูคลิปนะคะ แม่ก้อยก็ขออนุญาตนะคะ คือ ขอกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้แม่ก้อยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเริ่มกันที่คูคูเฟรชค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำขิงนะคะ ผสมน้ำผึ้งผสมมะนาว ส่วนตัวนี้เป็นวิตอะเดย์ขิงสกัดนะคะ เป็นรสน้ำผึ้งผสมมะนาวเช่นเดียวกันค่ะ เรามาทดลอง กลิ่นนะคะของทั้งสองรสชาตินะคะ ระหว่างคูคูเฟรชกับวิตอะเดย์นะคะ ถ้าเรื่องกลิ่นนะคะ เรื่องกลิ่นเนี่ย ให้ให้ให้ตัวนี้เลยค่ะ ให้คูคูเฟรชไปเลยค่ะ คูคูเขาจะกลิ่นแบบเตะจมูกมากกว่านะคะ ให้ให้ให้กลิ่นขิงมากกว่าเนาะ แล้วเราไปดูรสชาติกันค่ะ หอม หวาน รสชาติขิงชัดเจน ตอนนี้หอม หวานเหมือนกัน แต่ก็ละมุนและดื่มง่ายกว่าค่ะ น้ำลายแตกเลยทุกคนค่ะ เพราะว่าน้ำผึ้งนั้น มะนาวมันแทรกซึมเข้าไปในในตัวไอ้นี่นะ อ่ะ แม่ก้อยก็ขอเลือกเลยนะคะ ระหว่างน้ำขิงของคูคูเฟรชค่ะ กับน้ำขิงของวิตอะเดย์นะคะ ถ้าเป็นเรื่องกลิ่น นะ ถ้าเป็นเรื่องกลิ่นเนี่ย ยกให้คูเฟรชคูคูเฟรชเขาเลยค่ะ กลิ่นเขาหอม แล้วก็มีน้ำขิงชัดเจนมากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรื่องการดื่มง่าย แล้วก็สามารถดื่มได้แบบ ดื่มง่ายอะแต่ว่ากลิ่นเขาจะแพ้กับแพ้ตัวนี้นะ อันนี้กลิ่นเขาจะจางๆกว่า แต่ถามว่าดื่มง่ายกว่ากันเนี่ย จะเป็นตัวนี้เลยวิตอะเดย์ดื่มง่ายกว่าค่ะเพื่อนๆค่ะ เนาะ ก็แล้วแต่ว่าใครชอบกลิ่นก็ต้องเป็นตัวนี้ แต่ใครชอบแบบว่าดื่มง่ายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องเป็นตัวนี้นะ ถ้ายังไงก็เพื่อนๆล่ะคะชอบดื่มตัวไหนมากกว่ากันไปลองดูกันนะคะ เพราะที่ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นเลยค่ะ หาซื้อง่ายนะคะ หรือบางคนอาจจะไปซื้อร้าน สะดวกซื้อใกล้บ้านก็ได้เนาะอืมถ้ายังไงคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ติชมได้นะคะ คอมเมนต์บอกมาได้ว่าชอบไม่ชอบยังไงนะคะมันก็จะได้นำไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนาะ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ